สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ add ไลน์ BK8 New เริ่มต้นหนึ่งที่แฟนบอลแมนยูเชื่อมือโรนัลโดส่องประตูแรกใส่โอโมเนีย แฟนบอลปีศาจแดงครับส่วนหนึ่งเชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับกองหน้าชาวโปรตุเกสรายนี้จะเป็นคนทำประตูแรกในเกมไปเยือนโอโมเนียนิโคเชียครับของไซปรัสศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E นัด3ในคืนวันนี้นะฮะ ปีศาจแดงครับเปิดให้กับแฟนบอลได้เข้ามาโหวตกันว่าใครจะเป็นนักเตะคนแรกที่สามารถทำประตูได้ในสนาม GSP Stadium ครับก่อนผลออกมาว่ามีทั้งสิ้น 41% ครับที่มั่นใจว่าเซียซีเว่นครับจะเป็นคนปลดล็อกในเกมนี้ ในขณะที่อองโตนี่มาเชียนครับกองหน้าชาวฝรั่งเศสตามมาเป็นอันดับที่ 2 ที่โหวต 21% ครับแล้วก็อันโตนี่ปีกบราซิเลียนได้รับ อันดับที่ 3 ครับผลโหวต 15% หลังทั้งคู่เพิ่งยิงในเกมแพ้กับแมนซิตี้ 3-6 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะเดียวกันแฟนบอลปีศาจแดงครับจำนวน 24% นะครับยังเชื่อว่าโรนัลโดเองได้รางวัล Man of the Match ในขณะที่คริสเตียนเอริกเซนครับกองกำลังทีมชาติเดนมาร์กตามมาเป็นอันดับที่ 2 ครับที่ 19% เอาละครับนี่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ